นักธรณีวิทยาด้อยค่าหมอพญายม กรณีภูเขาไฟอีสานสงบมากกว่า 900,000 ปีแล้ว ไม่มีเหตุบ่งชี้ว่าจะตื่นหรือระเบิด
I know you told your friend you're not okay. And tell me what.
สวัสดีท่านผู้ชมทางช่อง108 CHANNEL นะครับวันนี้มาพบกับข่าวคราวคลิปข่าวสารเกี่ยวกับ เหตุเพศภัยที่เกิดขึ้นในบ้านเราโดยเฉพาะแผ่นดินไหวเมื่อวันที่ 28 มีนาคม 2568 เวลา 13:20 น.ประมาณ 7.7 แมกนิจูด ศูนย์กลางอยู่ที่รอยเลื่อน sky พม่า ทำให้ประเทศพม่าอาคารบ้านเรือนล่มสลาย ของไทยเราตึกสูงๆในกรุงเทพก็สั่นไหวแล้วตึกสตง. 2,100 ล้านก็ล่มสลาย เป็นตึกขนาด 32 ชั้นท่านผู้ชม แล้วก็มีผู้เสียชีวิต สูญหายรวมๆแล้วก็ประมาณ 70 คน ตอนนี้กำลังสอบสวนดูว่าใครบ้างต้องรับผิดชอบ ทั้งการออกแบบการใช้วัสดุและวิธีการก่อสร้าง วันนี้ขออ้างอิงเอา ช่องหนึ่งซึ่งผมติดตามข้อมูลข่าวสารมาตลอดก็คือช่องท็อปนิวนะครับโดยมีหัวข้อว่านักธรณีวิทยาสวนกลับท่านยมหลังหมอปลายทักภูเขาไฟอีสานกำลังตื่น ก็กำลังออกคลิปเมื่อประมาณ 16 ชั่วโมงเท่านั้นเองท่านผู้ชมแต่ยอดวิวปาเข้าไป 55,594 ครั้งมีคนกดถูกใจไป 1,000 กว่าครั้งและก็มียอดคอมเมนต์มา644 คอมเมนต์ คิดว่าท่านผู้ชมได้ดูได้ฟังเรื่องนี้ก็คงตกอกตกใจนะครับที่ผ่านมาแล้วก็ตกใจเกี่ยวกับแผ่นดินไหว มีทั้งรอยเลื่อน sky รอยเลื่อนศรีสวัสดิ์และก็รอยเลื่อนสุมาตราเป็นรอยเลื่อน3รอยเลื่อนใหญ่ที่น่าตกใจบวกกับแผ่นดินของกรุงเทพมหานครก็เป็นแอ่งขนาดใหญ่ที่เป็นดินอ่อนท่านผู้ชมเพราะนั้นตึกสูงๆก็จะโยกจะไหวจะคลอนง่าย แถมยังมีข้อมูลข่าวสารอีกว่ากรุงเทพจะจมน้ำอีก50 ปี ชายฝั่งก็จะไปอยู่ที่สระบุรี บริเวณแถวภาคกลางภาคตะวันออกมีหลายๆจังหวัดที่จะต้องจมน้ำ ฟังดูแล้วก็เป็นเรื่องราวที่น่าตกใจกลัว ทางภาคเหนือก็มีรอยเลื่อนหลายๆรอยเลื่อนรอยเลื่อนแม่ริมรอยเลื่อนแม่ทา รอยเลื่อนพะเยา เยอะแยะไปหมดเลย คิดว่าอีสานจะปลอดภัยปรากฏว่าเคยมีข้อมูลข่าวสารบอกว่าอีสานก็มี12รอยเลื่อน ที่ผมจำได้ก็จะมีรอยเลื่อนนครราชสีมา รอยเลื่อนสกลนครแล้วที่ใกล้ๆแถวบุรีรัมย์ก็จะมีรอยเลื่อนสตึก เราก็นึกว่าทางอีสานจะปลอดภัยปราศจากรอยเลื่อนแต่อย่างไรก็ตามนะครับก็อย่าเพิ่งเชื่อผมนะครับท่านผู้ชมก็ติดตามตรวจสอบผมก็รวบรวมข้อมูลข่าวสารที่ออกมาจากสื่อต่างๆท่านผู้ชม ท่านผู้ชมเคยสังเกตไหมครับว่า ข้อมูลข่าวสารที่เราได้มา เมื่อมีเรื่องดีก็จะดีแบบคูณ2คูณ3ถ้ามีเรื่องเลวร้ายก็จะเลวร้ายชนิดคูณ2คูณ3คูณ4คูณ5ไปเลย เช่นเวลาเศรษฐกิจดีก็จะบอกว่าประเทศไทยจะโชติช่วงชัชวาล จะเป็นเสือ ตอนนี้ก็เป็นแค่แมวป่วยเสื่องเสื่องซึมซึมอยู่ตัวหนึ่ง เวลาหุ้นดีสมัยหุ้นประมาณ 1,700 จุดก็จะบอกว่ามันจะไป 2,000 มันจะไป 3,000 ก็จะมีเซียนมีกูรูมาบอกแบบนี้ เวลาทองคำขึ้นก็จะมีคนมาบอกว่าจาก 50,000 มันก็จะไป 60,000 อีก 2-3 ปีมันจะกลายเป็น 100,000 หรือ 200,000 ไปเลย เวลาเกิดสงครามตรงนั้นตรงนี้ก็จะบอกว่าเลวร้ายกว่านั้นมันจะมีสงครามโลกครั้งที่3สงครามโลกครั้งที่4สงครามนิวเคลียร์ ก็จะว่ากันแบบนั้นไปเลยท่านผู้ชมเลวร้ายสุดๆตอนนี้ก็มาละ เรื่องของน้ำท่วมเรื่องของภูเขาไฟจะระเบิดเรื่องของแผ่นดินไหวก็จะมาอีกหลายๆระลอกก็จะมีข้อมูลมาแบบนี้ เวลาเจอสถานการณ์เลวร้ายก็จะมีคนมาวิเคราะห์ชนิดเลวร้ายคูณ1คูณ2คูณ3เท่าเข้าไปเลยท่านผู้ชม จากการนำเสนอข่าวของท็อปนิวท่านผู้ชมครับ ก็มีข้อมูลหลายๆข้อมูลที่น่าสนใจ แล้วก็มีอาจารย์นักธรณีวิทยาจากมหาวิทยาลัยจุฬาลงกรณ์ท่านหนึ่ง ข้อมูลมาจาก Mid Earth ท่านได้ให้ข้อมูล แล้วก็หลักวิชาการทางธรณีวิทยาที่น่าสนใจก็จะมาเล่าสู่ผู้ฟัง และท่านผู้ชมได้รับชมกัน ที่น่าติดตามและสนใจอีกประเด็นหนึ่งก็คือความคิดเห็นโพสต์ของท่านผู้ชมที่มาชมคลิปนี้ว่าท่านเชื่อหรือไม่หรือมีความคิดเห็นเป็นประการใด แผ่นดินไหวทางอีสานที่เกิดขึ้นเมื่อเร็วๆนี้เกิดขึ้น เมื่อปลายเดือนกรกฎาคม 2567 ที่อำเภอลำปลายมาศจังหวัดบุรีรัมย์ ก็มีความลึกของแผ่นดินไหวประมาณ1กิโลเมตรวัดการสั่นสะเทือนได้ที่ 2.9 แมกนิจูด ข้อมูลนี้ บวกกับ หมอดู ที่สามารถสื่อสารกับท่านพญายมได้ก็ออกมาบอกว่าภูเขาไฟทางอีสานก็อาจจะตื่นขึ้นมาได้ทีนี้เรามาลองหาข้อมูลภูเขาไฟในประเทศไทย มีจำนวนเท่าไหร่และมีกี่ลูก จากการสืบค้นข้อมูล ปรากฏว่าภูเขาไฟในประเทศไทยมีอยู่8ลูกท่านผู้ชมแต่มีที่บุรีรัมย์เยอะหน่อย 1ก็คือเขาพนมรุ้ง 2เขากระโดง 3เขาพระอังคารทั้ง3ลูกนี้อยู่ที่จังหวัดบุรีรัมย์ ลูกที่4เขาสวายจังหวัดสุรินทร์ลูกที่5ภูฝ้ายจังหวัดศรีสะเกษลูกที่6เขาพลอยแหวนจังหวัดจันทบุรีลูกที่7เขาคอกหินฟูจังหวัดลำปางลูกที่8ดอยจำปาแดดจังหวัดลำปาง เอาหลักวิชาการแบบง่ายๆว่า นักธรณีวิทยาท่านบอกว่าภูเขาลูกไหนที่กำลังตื่นที่กำลังทำงานอยู่หรือกำลังจะระเบิดออกมาจะต้องมีตัวบ่งชี้เช่นความร้อนลาวาที่อยู่ใต้ภูเขานั้น แล้วจะต้องมาดูประวัติของเขาหรือภูเขาไฟลูกนั้นๆว่าเคยเกิดเหตุระเบิดนานหรือยังเกิดเมื่อไหร่จากการศึกษาค้นคว้าของนักธรณีวิทยาหลายๆรุ่น ท่านบอกว่าภูเขาไฟทั้ง8ลูกของประเทศไทย เคยระเบิดเมื่อ 900,000 ปีผ่านมาแล้ว ในหลักวิชาการของธรณีวิทยา ถ้าหากว่าภูเขาไฟนั้นเคยระเบิด นานกว่า 10,000 ปีถือว่าภูเขาไฟลูกนั้นสงบลงแล้ว และไม่มีข้อมูลหรือตัวบ่งชี้ใดๆว่าแผ่นดินใต้เปลือกโลกที่ประเทศไทยตั้งอยู่ มีอาการหรือส่อไปในทางที่จะก่อให้เกิดภูเขาไฟตื่นหรือระเบิดขึ้นมา เอาละครับท่านผู้ชม เมื่อฟังข้อมูล จากหมอดูที่สื่อสารกับพญายมได้ กับนักธรณีวิทยาหลายๆรุ่นหลายๆท่านที่ออกมาให้ข้อมูลแบบนี้ ท่านผู้ชมมีความคิดและจะเชื่อใครดีหรือเชื่อครึ่งไม่เชื่อครึ่ง หรือเชื่อบ้างก็ดี อย่างที่ผมเรียนท่านผู้ชม เวลาสถานการณ์บ้านเมืองมีเรื่องดีๆ เขาก็จะมีคนออกมาพูดมาให้ข้อมูลว่าดีสุดๆดีอย่างนั้นดีอย่างนี้ เวลาเกิดเรื่องเลวร้ายเกิดภัยพิบัติก็จะมีคนมาคูณ2คูณ3ว่าเลวร้ายอย่างนั้นเลวร้ายแบบนี้ท่านผู้ชมมีความคิดเห็นเป็นเช่นไร ลองมาฟังคอมเมนต์ความคิดเห็นของท่านผู้ชมที่เข้ามาดูคลิปนี้ว่ามีความคิดเห็นอย่างไรบ้าง ความเห็นแรกครับถ้าอีสานจะเกิดภาคเหนือกับภาคกลางน่าห่วงสุด เพราะแผ่นดินแถบนี้ขยับกันพุบพับเลย ขนาดภาคเหนือสั่นเป็นเจ้าเข้าแต่อีสาน ไม่ได้รู้สึกอะไรเลย แต่ภาคเหนือกับภาคกลางภาคใต้ แทบ ตายกันขวัญหนีดีฟอ นอนบนตึกไม่ได้ต้องแห่กันมานอนตามสวน ก็ขออนุญาตตัดคำบางคำออกนะครับเพราะว่าคอมเมนต์บางที บางคำก็แรงและออกอากาศไม่ได้ อีกท่านหนึ่งบอกมาว่าอย่าปั่นฮ่าฮ่าฮ่า อีกความเห็นหนึ่งบอกว่าแต่ก่อนไม่เห็นพูดแบบนี้เลย พอนักธรณีวิทยาพูดวันนี้หมอเดาออกมาพูดค่ะหมอดูคู่หมอเดา อีกท่านหนึ่งบอกว่า หมอไม่ควรพูดฟังแล้วมันแย่มากๆครับ อีกความเห็นหนึ่งบอกว่าไม่มีผู้วิเศษในหมู่มนุษย์ อีกท่านหนึ่งบอกว่าถ้าเก่งขนาดนั้น ญี่ปุ่นคงเชิญไปอย่างเป็นทางการ ไปทำนายประเทศเขาดูบ้าง อีกท่านหนึ่งบอกว่าผมเชื่อนักธรณีครับ อีกท่านหนึ่งให้ความเห็นว่า ต่อให้หลับไป 900,000 ปี ถ้าอยู่บนโลกใบเดียวกัน ก็มีโอกาสเกิดขึ้นได้หมดละครับ อีกท่านหนึ่งบอกว่า ฟังไว้ก็ดีไม่ได้เสียหายอะไร ถ้าเกิดขึ้นจริงๆจะได้ตั้งหลักได้ อย่าทะเลาะกันอย่าเถียงกันเลย อีกท่านหนึ่งบอกว่าเอาหน้าแค่เตือนจะได้ระมัดระวังกัน พอหอมปากหอมคอนะครับท่านผู้ชม นี่แหละครับจาก การเกิดเหตุแผ่นดินไหวเมื่อวันที่ 28 มีนาคม 2568 ที่ผ่านมา เกิดรอยเลื่อน sky ขยับตัวกรุงเทพห่างตั้ง 1,000 กิโล ตึกก็ยังสั่นไหวและก็ยังถล่ม มันก็จึงเป็นเหตุให้คนก็คิดไปต่างๆนานา ทั้งแผ่นดินไหวจะเกิดขึ้นอีก หรือเกิดภูเขาไฟระเบิด ก็ดีท่านผู้ชมทำให้เราได้สืบค้นข้อมูลทำให้เรารู้ว่าอ๋อตอนนี้ ภูเขาไฟในประเทศไทย มีทั้งหมด 8 ลูก ลำปางเนี่ยรับไป 2 ลูก บุรีรัมย์รับไป 3 ลูก สุรินทร์ 1 ลูก จันทบุรี 1 ลูก ก็เป็นสิ่งที่เป็นเครื่องเตือนใจเป็นการสืบค้นข้อมูล เราก็ได้ความรู้จากธรณีวิทยา บางทีเราก็ใช้หลักง่ายๆครับท่านผู้ชม อะไรจะเกิดมันก็เกิด แต่ก็ขอให้ปัจจุบันนี้ เราคิดดีทำดี ประพฤติดีเข้าไว้ จะเป็นอะไรยังไง ความแน่นอนก็คือความไม่แน่นอนเหมือนพระพุทธองค์ท่านพูดเอาไว้ เราก็มีข้อมูลใหม่ๆดีๆว่าเรามีภูเขาไฟ อยู่ 8 ลูกในประเทศไทย และ มีบางท่านให้ข้อมูลว่าอีสานก็ไม่ได้สงบนะมันมีรอยเลื่อนอยู่ 12 รอยเลื่อน ก็ติดตามข้อมูลข่าวสารค้นคว้าท่านผู้ชมขอบคุณท่านผู้ชมที่ติดตามรับชมครับสวัสดีครับ
I know you told your friend you're not okay. And tell me what's wrong and why you never said you felt that way.